Civic EL ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หกหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ปรับราคาขายพิเศษนะครับ ตอนแรกตั้งไว้ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะฮะ ตอนนี้ถ้าลูกค้าซื้อแบบจัดไฟแนนซ์นะ ลดไป สองหมื่น เหลืออยู่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ได้รถรุ่นท็อปนะครับ เป็นรุ่น อี แอล นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ก็คือโฉมไมเนอร์เชนจ์ โฉมสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะฮะ ใครที่หารถไมล์น้อยสีบรอนซ์เงินอยู่นะ ประวัติเช็คศูนย์ด้วย ตามชมคลิปนี้ได้เลยครับตัวรถกันเลยนะครับสำหรับ Civic EL สองพันยี่สิบ ไมเนอร์เชนจ์ ดูยังไง ไมเนอร์เชนจ์ นะครับ ดูที่ตัวกันชนหน้าได้นะ เหนือไฟตัดหมอกเนี่ยจะเห็นไหมจะมีโครเมียมนะครับ แล้วก็ล้อแม็กจะเป็นรมดำนะครับ ยางอันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ยางยังใหม่อยู่นะครับ คิ้วกันสาดมีให้แล้วเรียบร้อย สีบรอนซ์สีเงินนะครับ สีนี้เขาเรียกว่า เอ่อ Silver Luna Metallic นะครับ ก็จะเข้มขึ้นกว่าบรอนซ์เงินสมัยก่อนนะครับ ไม่ใช่สีเทานะ สีเทาจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวกล้องหลังเนี่ยมีให้อยู่แล้วนะครับสำหรับ Civic ไม่ว่าจะเป็นรุ่น E หรือ อี แอล เนี่ย ถ้า Minor Change เนี่ยจะมีกล้องหลังให้นะ แต่ต่างต่างกันตรงหน้าจอกลางนะครับ ดูช่องผมก็อาจจะบอกเรื่องรุ่นรถนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ สีสวยๆนะครับ ทางโชว์รูมปรับให้แล้วเรียบร้อยยาเอ่อฟิล์มอยู่มาสักหกสิบเลนวอชด้านข้างมีให้นะครับ สถานที่อาจจะดูแปลกตานิดนึงนะครับนี่โอมาถ่ายที่สมิธฮอนด้าสาขาบางนานะ กม สี่จุดห้า นะครับ คันนี้เนี่ยมีกุญแจอยู่ สอง ดอก บุ๊กคู่มือครบนะครับ เป็นกุญแจ smart keyless เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ ไม่ใช่เบาะผ้านะฮะ เป็นรุ่น E เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าบางคันเนี่ยก็จะมีเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ ถ้าเป็นเบาะไฟฟ้าจะเป็นรุ่น อาร์ เอส นะครับ ด้านหลังตัวเบาะก็ยังสภาพดีนี่นะครับ น้ำมันเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า ดูที่ฝาถังได้นะ ใครใช้ Honda อยู่ด้านหลังฝั่งนี้นะครับ ตัวเบาะก็อยู่ในสภาพดี ไม่มีช้ำเลยนะครับ ประวัตินะครับ รถทุกคันที่โอมขายเนี่ย สามารถพาดูประวัติได้ทุกคันอยู่แล้วนะ เพราะเราเป็นโชว์รูม Honda นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะ ให้ออโต้คู่หน้ามาเลยนี่นะครับ แล้วก็พับไฟฟ้านะ กระจกตัวมองข้างนะครับเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ ขออนุญาตสตาร์ทนะครับ cruise control มีให้ไฟหน้าออโต้ แล้วก็ไฟตัดหมอกนี่จะอยู่ที่ก้านปัดเห็นไหม ส่วนใหญ่เนี่ยถ้ารุ่น E ไปเติมตัวไฟตัดหมอกเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะติดไว้ตรงนี้นี่จะเพิ่มปุ่มมาตรงนี้นะครับ หรือว่านอกนอกไม่อย่างนั้นก็อาจจะต้องเบิกก้านปัดไฟตัดหมอกแท้นะครับ ไมล์หกหมื่นสองพันสามร้อยหกสิบหกกิโลนี่ซ้ายมือเป็นปรับฟังก์ชันการทำงานของตัวหน้าจอได้นะครับ ระหว่างขับรถดู average เฉลี่ยได้ดู average ดูฟังเพลงดูตรงนี้ได้นะครับนี่ปรับตั้งค่าดูตรงนี้นะครับ หน้าจอมันทัชสกรีนอยู่แล้ว กล้องถอยมีให้ครบครบ แอร์ออโต้นี่นะครับ ออปชันที่จะเป็นว่าครบอยู่แล้วนะฮะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ คันนี้นะที่อมบอกปรับราคาขายพิเศษ ลดไป สองหมื่น เลยนะ จากราคาตั้ง หกสี่เก้า นะครับ เหลือเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าซื้อแบบจัดไฟแนนซ์ ออกรถก็เหมือนเดิมนะครับ สามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้ ใครไม่มั่นใจในเอกสารเนี่ยก็ สามารถนัดไฟแนนซ์มาเซ็นดูก่อนได้นะอมเซ็นไฟแนนซ์ฟรีไม่มี ค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะครับ ติดต่ออมได้ตามเบอร์ด้านล่างนะครับ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่สะดวกมาดูรถ ก็สามารถจองได้นะ มีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นที่บ้านได้เลยนะ อยู่จังหวัดอะไรก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นนะครับ ติดต่ออมมาได้เลยนะครับ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะ เป็น ไลน์ แอดอยู่ข้างๆนี้ มุมล่างซ้ายนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ รถมือสองศูนย์ขายเอง